กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อนายนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะคะพี่น้อง มาใหม่นะคะ ครั้งแรกค่ะ พ่อนาย พอดีเพิ่นมาขายของเจอกันค่ะพี่น้อง เพิ่นถืกมาแล้ว ถูกมาแล้วสองงวดแล้วพี่น้อง สองงวดซ้อน งวดหว่างหนึ่งหั้น เพิ่นกะเข้าที่ 88 ค่ะ ฝันได้เด้อค่ะพี่น้อง เทิงฝันได้เทิงคำนวณนะคะพี่น้อง เลขคำนวณเพิ่นกะมานะคะ งวดหว่างหั้นประกอบกันกับความฝันนะคะ เพิ่นคำนวณแล้ว เพิ่นกะเอาไปเสี่ยงนะคะพี่น้อง งวดนี้งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 เพิ่นกะได้เฮ็ดแล้ว เด่น 0 ตัวเดียวพี่น้อง แล้วกะเอามาประกอบกัน เพิ่นกะเอาไปฝัน และเพิ่นกะเอาไปเสี่ยงนะคะ ฝันดีพี่น้อง ฝันว่าได้ปืนว่าซั่นพี่น้อง ฝันดี บนเป็นบน ล่างเป็นล่างค่ะ จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปตามกันเลยค่ะ นี่บอนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีพ่อนาย เอา หว่างหนึ่งหั้นบ่ได้เปิด ว่ามันเจ้าของเปิด ขอโทษขออภัย
ครับ ครับ บ่เป็นหยัง
มาหาครั้งแรกเด้อค่ะมื้อนี้
ครับ
มาครั้งแรก เป็นจั่งใดค่ะ ได้ยินแต่ว่าถืกเลขอยู่ว่าติหว่างหั้น
ครับ ถืกอยู่ล่ะ 88 ว่าหั่น
ฝันหรือจั่งใดค่ะ
เลขฝันล่ะครับ
ฝัน เป็นเลขฝันเอาแม่นบ่ค่ะ
ฝันเอา
ถืกจักงวดแล้วค่ะ
ถืกก็มีเฒ่าแม่เนี่ยก็ถืกเทื่อหนึ่ง 63 ก็ได้อยู่ งวดออก 63
ค่ะ
ก็ได้อยู่
โอ้ยเนาะ
งวดว่าก็ได้ 88 นั่นล่ะ
คันบ่มาขายของก็เลยสิบ่เจอกันเนาะ
ครับ
พอดีเพิ่นมาขายของพี่น้อง ก็เลยมาเจอเพิ่น เพิ่นบอกบ้านแล้วงวดหน้า ตามฮอดเฮียนเลยค่ะ งวดนี้มีตัวเลขหยังค่ะมาฝาก มีแบบเป็นความฝันหรือว่า
มันก็เป็นฝัน
เลขคำนวณ
เลขฝันก็มี คำนวณก็มี เอามาประกอบกันนะ
ค่ะ
คือเฮาคำนวณแล้ว เฮาก็ไปนอนฝัน ฝันคันมันเข้าตัวใดเฮาก็จับเอาจังซี่นะ
โอ้คือดี
จับเอา จับเอาตัวเดียวบัดเฮาก็หาคู่ใส่จังซี่นะ
ป๊าด ดีตัวนี้เนาะ
ครับ
แสดงว่าฝันคิวฝันแม่นคักอยู่ คำนวณแล้วก็เอาไปฝัน เอาไปเสี่ยงจังซี่บ่พ่อ
ครับ แม่น เสี่ยงเบิ่งว่ามันดี สมมุติว่าเฮาเด่นจังซี่ มันเด่นตัวนี้แหละว่าเฮาไปนอนเบิ่งมันสิเข้าบ่จังซี่นะ มันสิฝันว่าจังใด ค่ะ เฮาก็มาตีใส่
ค่ะ
จังซี่นะ เอาทีละตัวที่ก่อน
จ้า
ครั้งแรก เดี๋ยวหลายตัวมันก็บ่ บาดเฮาจะมาจับใส่อีกตัวหนึ่งตัวคู่มันสิ
ค่ะ
ตัวที่สองสิ หาใส่มัน
แต่ว่าพอสิได้ส่วนมากจะเป็นเด่นตัวเดียว
ครับ เด่นตัวเดียว
เด่นตัวเดียว เด่นงวดนี้เด่นตัวใดคะ
งวดนี้เด่น 0 ตัวเดียว
เป็น 0 บนหรือ 0 ล่าง
0 บนครับ 0 บน เด่น
0 บน
แต่ว่าก็ตีเป็นคู่ออกมาแล้วล่ะ ตีเป็น 70 กับ
ค่ะ
80 งวดนี้ กันมันขึ้นมาลงไว้ 7 กับ 8
จ้ะ
นี่แหละ บนอย่างเดียว
อันนี้คือบนอย่างเดียว บ่ลงล่างเลยแม่นบ่คะ
ล่างนี่ก็มีคือกัน ล่างนี่ก็ 0 คือกัน แต่ว่ามันเป็น 00 กับ 20
เอา
ล่าง
งวดนี้บ่ค่ะ
ครับ งวดนี้ล่ะ
เอา
แต่ว่าก็บ่เก่งท่อบนปานใดเด้อ ล่าง แต่ว่าหั่นคือว่า
ล่างนี่มาจังได๋ก็ค่ะ
00 กับ 20
20 กับ 00
ส่วนมากมันสิบ่ไปล่างไปบนมันต่อ คันว่าล่างคือล่าง คันว่าบนคือบน
โอ้ คันว่าบนก็คือบน ล่างก็คือล่าง
บ่ค่อยพลาด
บ่ค่อยพลาดแม่นบ่ค่ะ
คันว่า
อันนี้คือคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับ ถืกเทื่อละโตนี่ว่ามันเวียนงวด
ค่ะ ทางช่องบ่ทันมีเลขคำนวณจักเทื่ออยู่นี่ล่ะ เจอแล้ว
ถืกก็คือผิดแต้มเดียว ตัวที่สองผิดแค่แต้มเดียว เป็นซั่น
ก็แสดงว่าต้องบอกเพิ่นให้ซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่ค่ะ
ครับ อันนี้นี่บวกขึ้นบวกลงแล้วล่ะเนี่ย ตัว
โอ้
ตัวบนนี่
บวกขึ้นไว้แล้วคือ 70 80
คันเฮาว่าเป็น 7 จังซี่ ห่างเที่ยงก็เป็น 8 จังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ
อันว่ามันซื้อขึ้น
วังหนึ่งหันมันมา 60 แล้ว มันเป็นไปได้บ่สิมา 60 อีก
มันบ่มาบ่ได้ คันมาก็มา 80 ไปเลย 70 80 ไปเลย
ค่ะ
งวดนี้มัน บัดนี้บ่มาตัวเก่า
แล้วพ่อได้เอาไปเสี่ยงบ่ค่ะ หรือจังใด
เสี่ยงก็จะว่าฝันว่าได้ปืน ก็จะว่าฝันว่า
ฝันได้
พ่อนี่ ปืน พ่อที่ตายแล้วเนี่ยเอาปืนมาให้ เอาปืนมาให้ ครั้งแรกว่ามันปืนปลอมสิบ่เอานำเพิ่น
จ้ะ
บาดไปจับเบิ่งมันหนักเอาหย่อน เอาของแท้ก็เลยเอา
เอา
เอาก็เลยมาแกะออก แกะลูกมันออก ว่าลูกมันเต็มแม็กอยู่
ค่ะ
บาดนี้ออกมา แกะลูกมาเลย ลูกมันนี่ มันนี่ก็คือเป็นหัวตะกั่ว เป็นม่นๆ เป็นยังไงนะ ก็เลยว่าเข้ากันแล้วกับ 80 ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
ก็เลยตืบ 80
พ่อใหญ่ผู้คนนั้นน่ะมาให้ก็ตายแล้วเป็นศูนย์แล้ว
มันเคยเข้าอยู่
เคยเข้า
ฝันจังซี่มันเข้า 80
เข้า 80 คันลดก็ลดว่า 70 จังซี่ล่ะ
แสดงว่าต้องเน้น 80
ต้องเน้น 80 80 08 ไปจังซี่ละ กลับกัน
ให้เพิ่นกลับเอาเนาะค่ะเนาะ
กลับเอา เออ
เดี๋ยวสามตัวเจ้าห้าใส่ 508
ล่างก็เป็นล่าง บนก็เป็นบน
เออ
ซื้อง่ายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ล่างนี่คือ ล่างนี่ฝันทีแรก ฝันมื้อทีแรกเลขออกแล้วเนาะ
ค่ะ
มานอนฝันว่าได้ไข่มาสามหน่วย สามหน่วยนี่ก็เลยว่าบ้า หน่วยหนึ่งเขาก็เลยว่า แม่ญิงเอามาให้มันน่ะ
ค่ะ
แม่ญิงเอามาให้
ค่ะ
บาดนี้เขาก็เลย มันก็เลยแตกหน่วยหนึ่ง แตกหน่วยเขาก็เลยได้หน่วยอันไข่สองหน่วยมาให้
มันเลยเหลือสองหน่วย
เลยเหลือสองหน่วย บาดนี้เขาก็เลยว่า ข่อยได้เอามาให้พ่อใหญ่เป็นแม่ญิงอะนะ ข่อยได้เอาเป็นพวกไข่มาให้ เขาบอกว่าจังซี่นะ ไข่
ค่ะ
ก็เลยได้กินสองหน่วย หน่วยหนึ่งเลยแตกกินจังซี่นะ ก็เลยตี 00
มือเจ้าก็หาเลยเป็นหา
ก็เลยตี 00 จังซี่นะ มันเป็นไข่สองหน่วยกับ มันเป็นสองหน่วยกับ 20 นำจังซี่นะ
20 จ้ะ ตีง่ายๆ อันนี้คือตีง่ายๆ เพราะว่ามันแตกไปหน่วยหนึ่งแล้ว
แตกไปหน่วยหนึ่ง
มันก็เลยเหลือสองหน่วย
เลยตี 20 กับ 00 ตัวนำว่าซั่น
ค่ะ
ก็คิดว่ามันเป็นจังซี่แหละ ไข่สองหน่วย
ก็เป็นฝันดีอยู่ ได้ปืนนี่เนาะ
ฝันว่าได้ปืน พ่อเอาปืนมา ก็แรกว่าสิบ่เอา บาดนี้ก็เลยว่าไปจับเบิ่ง มันหนักอ่อนหย่อน เอาของแท้ก็เลยเอาจังซี่นะ
เป็นของแท้ตัวนี่ว่า
ของแท้ เออ ของแท้มันหนักอ่อนหย่อนก็เลยเอา ก็แรกว่าสิบ่เอา คันเอาก็คือฝันดีอยู่นะ คันบ่เอาก็คือเลขมันก็สิบ่เข้า
เลยสามตัว 580
580 ติ
508
เออ
มือเจ้าก็หาเลยแล้ว เจ้าก็นั่งหาอยู่แล้ว ซื้อง่ายแท้
เออ เอากับฝันไปจังนอน นอนไปเรื่อย ฝันว่าแม่ญิงมามักจังซี่แหม
คันเป็นซ้ำได้เงินข่อยอะ
เออ คันฝันจังซี่ก็คือฝันดีจังซี่นะ
เออ แล้วบัดนี้อายุพ่อเท่าใดค่ะ
64 65 แล้ว
อ่ะ
นั่นโตเข้ากัน
64 65 เออ หรือมันจะเป็นอายุพ่อหึ
บ่แม่น บ่แม่น มัน
ติ
บ่ใช่
บ่เคยเป็นจังซั่นแม่นบ่
บ่ คันฝันจังซี่ก็คือ คันได้เลขคือฝันดีนะ
คือได้เลขแล้ว
ฝันว่าคือมันมีคนมาให้ ฝันว่าแม่ญิงมามักจังซี่นะ
โอ้ จ้ะ จ้ะ
คันข่อยนั่นบ่พลาด ข่อยได้เงิน
คันฝันจังซี่ก็แม่นแล้ว คือเลขเข้าล่ะ คันเฮ็ดเลขไว้
เฮาได้เด้
จ้ะ
มันไว้ มันบ่ทันได้เลขก็ตาม คันเฮาฝัน ฝันอย่างหนึ่งก็เป็นเลข ฝันอย่างหนึ่งก็คือจังเฮาสิมีรายได้ มีเลขดีมาหาเฮาจังซี่นะ
ค่ะ
คือเฮาสิได้เลขดี
เอาสามตัวเลย 508
เป็นซั่น แต่เก่าลัทธิฝันเนาะ บ่ มันก็บ่ของไผของมันเนาะ
ค่ะ แม่น
เอานำกันบ่ได้
ลัทธิไผมัน เอานำกันบ่ได้ คือความมั่นใจของไผของมัน
เจ้าหาใส่
แล้วบัดนี้ อันคือศูนย์นี่มันจะเป็นท้ายแม่นบ่พ่อ
มันทางเที่ยก็เป็นหลักก็ได้คือกัน
ติ
แต่ว่าไอ้ในความฝันก็คือ คือเป็นท้ายนั่นล่ะ
จ้า
กับเลขอันที่คำนวณนั่นก็เป็นท้ายอยู่ เป็นท้ายอยู่ คำนวณห่างเทื่อ คันมันออกเป็นท้ายแล้ว บัดรุ่นมันสิมาเป็นหลักจังซี่
จ้า
งวดรุ่นมัน คันมันออกเป็นท้ายแล้วงวดรุ่นมันสิมาเป็นหลักจังซี่นะ เฮากลับไปเลยมัน
ค่ะ ให้กลับไว้เด้อค่ะ
เจ้าฝันดีคักเลย
เนาะ ฝันดีอยู่
มักมี
ฝันดี
มักเขาบ่
ฮะ
เจ้ามักเขาบ่
ก็มักคือกันจนได้กอดกันจนได้นั่นกันบ่ล่ะ
เข้าแล้วคันเลขนี่
เป็นซั่น
เดี๋ยว
แต่ว่าอายุบ่ลงให้ดอก คันพี่น้องเอฟซีเพิ่นอยากได้ก็คืออายุ 65 หรือว่า 64 65
เออ 64 65 ที่เขานี่ล่ะ
ย่างเข้า ค่ะ ก็มันก็เป็นเลขคำนวณ แล้วก็เพราะว่าเอามาเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ บาดนี้พ่อสิให้เน้นตัวใดค่ะบาดนี้
ก็ให้เน้น 80 นี่ล่ะ 08 นี่ล่ะ
เน้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เน้นก็คือ 80 เพราะว่าฝันว่าได้ปืนเนาะค่ะเนาะ มันก็น้ำ 8 อยู่แล้วเนาะ น้ำ 8 อยู่แล้ว
เอา ลูกมันนี่แกะออกมา มันสิเป็นอลอแอแลนี่คือเลข 0 นี่ๆ
อ๋อ เป็นกลม
เป็นหัวกลมๆ มันเหรอ ก็เลยตีได้
เป็น 80 เลย
ใหญ่พอมาให้มันก็ตาย
มันก็เข้ากับเลขคำนวณนี่สินะ
จ้ะ
เลยตีใส่ 80 ไปเลย
จ้ะ
ง่าย
ความฝันก็มาฝันดีอีกเนาะ
ดีอยู่ ฝันดี
ฝันดีอีกว่ามีผู้หญิงมามัก มาได้กอดเพิ่น เออ เอากับความฝันจังซี่ก็คันแม่นผู้ฝันคิว คือพอฝันน่ะ มันก็เข้าแล้วล่ะค่ะ เลขก็เลย
หาคันข่อยนี่ข่อยได้เงินถือเลข
แต่เขาก็เป็นซั่นล่ะ แต่เขาก็ได้เงินได้ทอง
คันมีผู้มามัก
อ้าว ก็มีแค่นี้บ่พอ หรือจังใด
มีแค่นี้แหละ
เอาพี่น้อง พอมางวดแรกนี่ก็ให้เข้านะคะ เข้าบ่เข้าก็สินำหาอีกคือเก่าล่ะ
นำหา
นำเลย
เพราะว่าบ่ทันได้เจออาจารย์เลขคำนวณจักเทื่อ นี่ล่ะ เฮาก็สิเจอ หาอยู่ หาเลขคำนวณอยู่ แล้วก็มาประกอบกับความฝันนี่ โอ้ย จะแม่นดี เอาขอขอบคุณพ่อนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ
ครับ
พ่อนายนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะคะ แนวทางของพ่อนายก็จะสรุปนะคะ เพิ่นให้บนเป็นบนเด้อพี่น้อง บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะคะ เพิ่นเด่น 0 นะคะพี่น้อง ล่างก็เด่น 0 ว่าซั่น เพิ่นก็ให้มาก็คือ 70 80 เน้นๆ ก็คือ 80 นะคะ เพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วพี่น้อง ฝันว่าได้ปืนนำพ่อพี่น้อง ปืนกับปืนอีหลีว่าซั่น เพิ่นมาบายเบิ่งมันหนัก เพิ่นก็เลยเอา และก็ว่ามีผู้หญิงมามักนำเด้อพี่น้อง ได้กอดนำ เอาขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานหมานนำพ่อนายนะคะ งวดนี้มาใหม่ขอให้เข้านะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพ่อนายและช่องน้อยๆ ของสงกรานต์เหมือนเดิมละค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ